ดปูยัง
เป็นคนรับใส่พระเอก
จะมันยาก
ปูสาดในลอกให้เขา
นี่
ปูสาดก็ต้อง
ป้าไปหาอาบน้ำอาบในแม่นี่
ปูสาดก็ต้องปูกว้างๆให้แม่ยกเขาได้นั่งน้ำ
เออ
ได้เงินผันแม่นพระเอก ย่ามพระเอกไปน้ำผัวก็ให้มาซอตลก แม่ยกเท่านี่กูสร้างลาย
ยายเอ็น ยายเอ็น เดี๋ยวข่อยสิเข้าไปอาบน้ำ
เออไปอาบน้ำ
เออ
พวกเจ้านี่ต้องตั้งของให้ข่อยมันเรียบร้อย ถ้าข่อยกลับเข้ามาบ่เรียบร้อยพวกเจ้าสองคนบอกเงินบ่ต้องเอาเงินค่าตัวเด้อ
เอ อสิแต่งให้ดอก
สิบห้าบาทสิบห้าบาทสิบห้าบาท
เร็วๆมันสิค่ำแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพภาษีมาเปิดงานนี่
ไปไปอาบน้ำจะฆ่าตาแจวไหนล่ะ
เจียวบ่ได้ดอกเอ้ยห้องน้ำวัด
เอาห้องน้ำวัดแจวว่าได้ตี
เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
<laughs>
เฮ้ย
กูว่า
ศาสตร์วัดติคือไงแท้
บ่แม่นพระบ่แม่นพระเอกเอาแขกไปเกิดยุนอันเม่มสางบ่แล้วติคือไงครับเสีย
จากมิตรปูนขาวอักลากอยู่ เอามามาแตงขึ้นยาย
อันนี้หัวม่อน
อีก
ยังแต่งหน้าแต่งตา
เออ
โอ้
จัดออกให้เขาเป็นจังสี่ละแม่เอ้ยขันอยู่น้ำหมอลำก็ได้ได้แต่งให้แต่พระเอกแต่ว่ามันก็ดีอยู่ดอกบัญญัมนั่น
เออสิบห้าบาทบ่คุ้มดอก ให้แน่แต่ได้ดมส่งในเขา มากหลายเสด็จฉัน
เอาผู้ใดโทรเอาไปก็บ่เอาโทรศัพท์ไปนำเด้บัดนี้
จังสันเลย
ผู้ใดเอามาเบิ่งข่อยลาบเบิ่งกันน่ะ
เดี๋ยวเอี่ยรับก่อน เอาคือเอ็ดบ่ไป
มันก็บ่ไปแล้วเจ้าเฮ็ดบ่เป็นมันต้องเฮ็ดแห้งๆโทรศัพท์รุ่นสูตรนี่
เอาสูตรก็นะ โอ้ยังบ่ไปอยู่
บ่ได้อีกอยู่เอี้ย
มันต้องรุ่นคืบ
อ้าว เอี้ยยังบ่ได้อยู่
ฮะ เอาตี
เออมันต้องรุ่นนี้ เมื่อกวางกับบ่เบิ่งได้สูกูสูดจนว่าไปแล้วท้องกะตี
ฮัลโหล สาสขันส่งแก๊สบ่
ส่งแก๊สจังใด
ร้านแก๊สโทรมา
เอาบ่แมนติ
บ่แมนบ่แมนสายนี่
โอ้ย นั่นมาอีกแล้วเย้ย
เอา
เกาเหลา มันหยังเจ้าตีคอยเห็นหยัง
ปากขึ้นหาตะแนวกิน
เอา
เอาโทรศัพท์ใส่หูก็ว่าคาโลคาโลสันตัว
เอาจะตี
เออ
คอยว่าจาก ค่ะเหรอ ที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมาคะ อ๋อเหรอคะเหรอคะจ้าค่ะค่ะ ฮะ อิหยังเกาะว่าไม่ก็นะ อ้ายยาย ผัวพระเอกสิเอาผัว โอ้ โอ้บ่แมน
เว้าดีๆกูงง
ผู้สาวมันสิเอาผัวผู้สาวบักเข้ม เขาโทรมาบอก
บ้า
เออ
กันน่ะ
มันหยุดใส่ล่ะ เขาว่าจังไดยัย เอื้อนหามันเบิ่งก่อนน่ะส่งข่าว
ถ้าเปลี่ยนจังซี่ บอกมันจะเพิ่มอาบน้ำ
บอกมันออกมาก่อน
เข้ม
ไม่หยังเดี๋ยวนี้ยายเอ็น
เอา
อันคนคนโทรมาแม่ล่ะ
เดี๋ยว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  มึงต้องใส่ผ้าขนหนูบ่แม่นใส่สุดผู้ไทยแม่
โอ้ยจะใส่ผ้าขนหนูจังไหนเนาะอาบน้ำแล้วแต่งตัวแล้วที่ขึ้นแสดงแล้วนี่ไหม
อะ แต่งแล้วเด้อตีละ
แต่งตัวแล้วเราเด้นี่
ผู้น่ะพี่น้องอยู่ทางเฮียนมึงโทรมา
ว่าจังไหนเอ้ย
ผัวมึงสิเอาผัว
โอ้ย
โอ้โอ้พ่อแมน กูเว้าผิด อัน ผู้สาวมึงสิเอาผัว
ฮะ
มึงกระตกใจคือๆเนี่ยเอาไหมเอาไหม
เอาตี
เอาไหมเด้อ ผู้สาวมึงสิเอาผัว
เออ ยายเอ็น ผู้สาวคนเดียวผัวไอ้ลีบอกเอ้ย เอ้ย เอาจะเป็นหยัง เศร้าจับแล้ว
ฮะ
ยายเอ็น
นี่
ผู้สาวคอยเขาเสียวผัวไอ้ลีบอกเอ้ย
เออ
ก็สิคืออีปางวานอันตัวหลา
ภาษาออกมาล่ำมือเดียวหนึ่ง
มาล่ำกับพ่อโควิดจำนะ
เขาเสียวผัวแล้ว
นี่ตวนมึงได้ละ
แล้วคอยสิล่ำสอดแจ้งให้เพิ่นบ่นี่ยายเอ็น
เอาเพิ่นจ้างเป็นแสนมันคือสิขี้ไล่แท้
โอดสารับเอาละ
อกหักเนาะ
อดสาล่ำ
ภาษาล่ำบ่
เออ ตัดอกตัดใจเก็บสิ่งเก็บของใส่สุดเดี๋ยวล่ำสอดแจ้งไปเลย
เออ
มันตีสอดแจ้งบ่ละเอ้ย
สอดว่าสอดกัดสร้างเต้ยหลายๆ
ละ โอ้ยกูลืมตัดสาย
เพลงไหนบาทนี่
ยาย
สู้ละสู้
จากออกมาล่ำมือเดียว ผู้สาวมันเอาผัวไม่ช่วย
ละ มึงสู้เด้ออย่าให้เด้อ
เมิดคำเสียวเอา พ่อหูข่าวทางบ้านโทรมา กำลังนาง แต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้สาวเฮา เสี่ยวแฟนมืออื่นมือ
โอลีตูนนุ่งได้หลาเด้
แม่นอยู่บ่เล่า คือคำเขาเว้า มา ได้ฟังชัดเจน หัวใจอายนี่มุนปานหำ พระเอกหมอลำหงายต่ำลงบ่เป็นทาง อยู่หลังเวที ส่องกระจก ดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา
ไปนี้ตูนมัน
นอกบท ของการแสดง นั่งห้องไห้ ดีอยู่ใต้เวที น้องมาเฮ็ดจังสี บ่สมอายนี่หาเพลง พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างเอง สิลำสอดแจง ให้เพิ่น
ล่ำลาล่ำ
บ่นอนอ ผู้บ่าวหมอลำมันก็พอสำนี เป็นพระเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริง แพ้เขา บ่อยากหอดลำขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราว เขาสมมุติ นา
เศร้าเศร้าไห้
ลูกลาไปแต่งหน้า
เกิด
เอ้ย
แต่งให้มันแล้ว
เศร้าไห้เกิดเป็นลูกผู้ชายกันค่อยเต็มสองกับมือเศร้าไห้
นั่งห้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที น้องมาเฮ็ดจังสี บ่สมอายนี่หาเพ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างเอง สิลำสอดแจง ให้เพิ่นบ่นอนอ ผู้บ่าวหมอลำมันก็พอสำนี เป็นพระเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริง แพ้เขา
บ่ต้องเงิดมันดอกลา
บ่อยากหอดลำขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราว เขาสมมุติ นา
เอาเอี้ ก็ได้ดอกลาอย่าไปเงือดมันขอแม่ยิ่งนั่นนะ เศร้าให้เซตออกน้ำตาหนนะ ในอีปอบนี่ก็จอบแต่สีซิมเขามันคือบ่เอาเขามาจำโลด
ว่าได้อุ่น เพียงไหนล่ะล่ะ
เศร้าให้ละ
เขาได้รับงานแล้วบ้านนี่เขามาล่ำเป็นประจำบ้านห้วยแสงนี่
แม่นบ่เอ้ย
เออ
ล่ำขี่ไล่ว่าได้เดี๋ยวมาไล่ท้องสิมาล่ำได้ปีนา
พี่
เออ
เอาจังไดสันเอ้ย
ฮะ
เฮาอดสาลำเอาจนให้มันสอดแจ้งเนาะ
ล่ำถวายชีวิตเลยมือนี่
เอาจังสันเนาะ
เออ
เออ
ให้มันเริ่มอิดสนี่จอนจอกนี่เลย เฮาได้มาไล่น้ำไม่ยกหลายๆนี่กูสิพาไปผูกแขนมัน เอาเอาคือซัวเถอะบัด
เอา ที่ไปผูกแขนจังไดเขาเอาผัวเหรอเนาะ
กูสิเอาไปฟาดใส่หนามัน
เออ
เอาให้มันได้ซื้อซิลิแหลกให้ลูกมัน
เออ
เอา
เอาแห้งเบาแห้งจมไปด่าความคิดกู
มันบ่แมนได้ใหญ่เฮาสนับสนุนเขาได้เว้าอยู่นี่
เอาสิเอามือนี่มันมุมก่อน
เออแมนอยู่
ล่ำให้พ่อพี่น้องมวนมวน
เอาไปสัตว์ล่ำกับล่ำเฮาไป
ไปเจ๊
ไปละ
กูสิกู้ศาสตร์ล่ำชุดเดียวเบิดขึ้นนี่ละ